ตลาดนัดวัดหอยนะครับ วัดร้านหอย ช่วงนี้เขามีงานนะครับ งานบุญบั้งไฟนะครับ วัดล้านหอยนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับ พฤษภาคมนะครับ นี่ครับมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้วันดีนะครับวันรวยนะครับ วันนี้วันรวยนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับปิดทองนะครับ แพะ
เออดอกสวยเลย ไอ้ดอกจริงไม่ใช่ดอกปลอมนะ
ครับ งานปิดทองนะครับ งานประจำปีของวัดล้านหอยนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่พฤษภานะครับ กลางคืนมี ดนตรีแสดงมหรสพนะครับ เชิญไปเที่ยวงานกันนะครับ วัดรัตนเนตตารามนะครับหรือวัดว่าวัดล้านหอยนะครับ อยู่ที่สัมพันตานะครับนาดีกับบินบุรีเอ้ย นาดีปราจีนบุรีนะครับ